สวัสดีครับ พบกับ Mcford Channel นะครับ วันนี้นะ Mac จะพาเพื่อนๆนะครับมาชม ดี บี แอล นะครับ XL Plus ตัวเริ่มต้นของ สี่ ประตูนะครับ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ จะมีด้วยกัน สาม สีนะ จะมีสีขาว สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ หน้าตาหล่อๆแบบนี้ แต่งมาแล้วนะครับ แต่งมาแล้วก่อนจะไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันนะครับว่าตัวนี้เขาแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนนะครับกระจังหน้านะครับ front FORD นะครับ เป็น Raptor แบบ วี หก นะอ่าแต่ว่าตัวนี้นะครับไฟนะยังเป็นไฟหลอดเขาเลยนะครับ มีกระจังหน้านะครับ ตัดสั้นนะช่วงหน้านะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับ สาม ดวงอ่าตรงกลางนี้นะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้จะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะครับ ไฟด้านข้างนะครับ จะเป็นไฟตัว C นะครับ แบบ C clamp นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ XL Plus นะครับ ไฟนะครับเส้น Daytime Running Light นี่ติดเพิ่มเข้ามานะครับ พร้อมกับไฟลูกแก้วนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะอ่ะอันนี้เลือกสีได้นะครับเราชอบสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียวเลือกได้นะครับ แต่ยังคงความเป็นนะครับ ไฟหลอดไฟไฮโดรเจนอยู่นะครับ พร้อมไฟหรี่นะครับ ยังมีไฟหรี่นะครับอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับ กันกันชนหน้านะครับ ไฟตัดหมอกจะยังไม่มีให้ในรุ่นนี้นะครับ แต่นะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีห่วงลากจูงนะครับ ให้หนึ่งห่วงนะครับ ฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งคนนั่งนั่นเองนะครับ พร้อมนะครับกับ กันโคลนนะครับกันน้ำดีดนะครับ ด้านล่างนะตัวนี้นะอ่า ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้เป็นลวดลายแบบ aerodynamic นะ อันนี้สามารถติดตั้งสกู๊ปนะครับทรงฟิตเพิ่มได้ เอาที่ลูกค้าชอบเลยนะครับ ซุ้มล้อนะครับขนาด หก นิ้วนะ มาพร้อมกับหมุดนะครับ ใครชอบแบบหมุดใส่แบบแบบปักหมุด ใครชอบแบบเรียบใส่แบบเรียบนะครับอ่ะ ยางนะครับเป็นของ Monster เอ ที สาม นะครับแม็กนะครับอ่าเป็นสี two-tone นะ สีดำนะครับ ตัดสีแดงแบบนี้เลย หรือเรียกง่ายๆว่าแม็กลายมาเวลนะครับ เป็นของ Oasis นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็นะครับ ตัวยางเนี่ยเห็นไหมครับว่านี่คือแม็กขอบ สิบหก นะครับ พอใส่ยางใหญ่นี่คือพร้อมลุยทุกสภาพถนนเลยนะครับ ซีรีส์ยางจะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็นะครับความ <coughs> ความ พิเศษของเราคือตัวนี้อ่า เป็นหน้าดิสหลังดำนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อนนะ ปีกนกนะครับกันสะเทือนเป็นปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ พร้อมกับโช้คอัพ twin tube นะ อ่าตัวนี้ยังเป็น twin tube นะครับ จะยังไม่ใช่ monotube แก้มข้างนะครับจะมีสัญลักษณ์โลโก้เทอร์โบนะครับสีโครเมียมนะครับตัดสีดำนะครับอันนี้ระบายความร้อนได้จริงนะครับกระจกมองข้างนะครับดีไซน์ของ Next Gen ของเรานะครับจะเป็นสีดำเงานะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีส้มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับกระจกแบบตัดนะ คืออมองนะครับใช้บนท้องถนนวิสัยทัศน์กว้างขวางขึ้นนะครับเห็นด้านด้านข้างได้ กว้างขึ้นนั่นเองนะครับฟิล์มนะครับติดให้แล้วอันนี้เลือกได้ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับอ่าเอาที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับกันศาสตร์ติดให้แล้วทั้งสี่ประตูเลยนะครับอ่าด้านบนราวหลังคาอันนี้เราไม่ได้ทำการเจาะนะครับเราแปะเข้าไปอันนี้อย่าไปใช้งานหนักๆนะครับน่าจะหลุดได้นะครับเราไม่ได้ทำการเจาะดังนั้นจะไม่มีผลกับตัวรถเลยนะครับ บันไดข้างนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะอ่าจะมีลวดลายนะครับลวดลายเห็นไหมอ่าของ Next Gen สองพันยี่สิบสองเลยเบ้ามือนะครับกันรอยใส่มาให้แล้วนะครับตรงรุ่นของ Ranger เลยมีสัญลักษณ์สีแดงแบบนี้นะครับอ่ะ มาที่ฝาถังน้ำมันนะครับก็แปะไว้ให้นะครับเป็นของ Ranger นะครับสัญลักษณ์ Ranger สีแดงเลยอ่ะไฮไลท์ของเรานะครับ roll bar จี ที Outlander แบบขายาวนะครับตัวนี้นะครับแบบแขนยาวนะเราไม่ได้ทำการเจาะนะครับเราไขน็อตเข้าไปนะครับเราตรงกันรอยเนี่ยสามารถนะแกะออกมาได้จะมีรู ไว้ขันน็อตนะครับทำให้นะครับเราไม่ต้องทำการเจาะนะครับกับ ท้ายกระบะเลยนะครับ แล้วก็โช้คอัพนะครับเราเป็นแบบไขว้นะโช้คหลังนะครับ ทำให้นะครับ โช้คอัพเนี่ย แยกตัวออกมาจากเชสซีหรือตัวถังนะทำให้ smooth แล้วก็ นิ่งมากๆนะครับในการขับขี่บนท้องถนนนะสรีระเขานะครับนิ่งมากๆไฟท้ายนะครับยังเป็นไฟหลอดไฮโดรเจนอยู่นะ แต่ว่าใส่ครอบนะครับไฟท้าย เข้ามานะทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับมาที่ฝานะ อันนี้คือครอบฝาท้ายนะครับ F O R D นะครับอ่าเป็นฟอนต์ Ford เลย F O R D สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เว้นโลโก้ Ford ตรงกลางนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะพร้อมกับมือเปิดนะอ่า ตัวนี้ฝาท้ายจะยังไม่ใช่ผ่อนแรงนะบอกก่อนว่าอ่ายังไม่ได้ผ่อนแรงลูกค้าสามารถติดตั้งโช้คอัพนะครับแบบผ่อนแรงได้นะครับตัวนี้เราใส่ liner มาแล้วอ่ะดูก่อนนะครับอ่าการชนอ่ากระจังหน้าเราคือลูกค้านะครับอันนี้เราแต่งให้ลูกค้านะแล้วก็นะครับ liner พอใส่มาแล้วพื้นนะครับอย่างที่บอกไปว่า ท้ายกระบะเรานะครับบรรทุกของหนักๆได้สบายเลยเพราะว่า ท้ายกระบะกว้างขวางพอใส่ liner แล้วก็ยังจะสามารถนะครับมีตัวยึดนะครับด้านในนะสามารถมัดของได้นั่นเองนะพร้อมกับใส่ roll bar เข้ามามัดของด้านนอกได้อีกด้วยนะครับอ่า อ่ะมาที่ด้านล่างนิดนึงด้านล่างกันชนนะครับตัวนี้เป็นของเดลต้านะครับ กันชนท้ายนะเป็นกันชนเหล็กนะครับพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ แบบนี้เลยนะทั้งสองห่วงนะของเดลต้ามีไฟนะครับส่องป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะครับตัวนี้และที่ขาดไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับยางอะไหล่นะครับเราก็จะยังมีให้นะครับอ่าตัวกันชนนะครับจะบังยางอะไหล่ไว้นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในนิดนึงนะครับอ่า ด้านในห้องโดยสารครับอย่างที่บอกนี่คือตัวเริ่มต้นของตัวกระบะสี่ประตูนะครับตัวนี้จะยังไม่มีแอร์ให้นะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางผู้โดยสารที่นั่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่ไม่มีติดแน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้ลองแล้วนะครับก็กว้างขวางอยู่นะครับอ่ะ มาที่นะครับ ฝั่งคนขับนะครับพวงพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะจะ ไม่มี cruise control นะฝั่งซ้ายจะเป็นพวงมาลัยปรับรับเสียง โทรศัพท์ได้นะครับใช้โหมดสั่งการโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้นะฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับรองรับหน้าจอนะครับด้านหลังนะครับขนาดแปดนิ้วนะตัวนี้จะยังใช้กุญแจไขอยู่นะครับยังไม่ใช่ push start นะครับ อ่ะจอกลางนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Sync โฟร์ เอ นะครับสามารถนะครับสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็ครถผ่านมือถือได้นะครับเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual นะครับหก speed นะอ่าพร้อมกับเบรกมือธรรมดานะครับตัวนี้ไม่ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับห้องโดยสารกว้างขวางมากนะครับมีไฟอ่าส่องสว่างห้องโดยสารนะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาอ่าเดี๋ยวดูมาดูที่ประตูนิดนึงนะแผงประตูนะ อ่าจะเป็นแบบไฟฟ้านะไม่ว่าจะเป็นกระจกนะครับหรืออ่า central lock นะครับก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดพร้อมกับดีไซน์เปิดแบบใหม่นะครับ อ่าอันนี้ลูกค้า อ่าสามารถเปลี่ยนเบาะได้นะเอาที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นกระบะตัวเริ่มต้นนะครับ อของปีนี้เรียกว่าของปีนี้ดีกว่า เพราะว่าปีหน้านะครับทาง Ford นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคานะครับน่าจะพอทราบข่าวกันแล้วนะก็ใครที่นะครับใช้รถนะครับช่วงปีนี้นะครับก็ลองทักกันเข้ามาสอบถามโปรดีๆนะครับแล้วก็ รถนะครับเรามีพร้อมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูมเลยนะครับยังไงวันนี้แม็กฝาก ดี บี แอล XL Plus สีดำหล่อๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับแต่งหล่อแต่งเต็มแบบนี้ครับโปรเราดีแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ฝากช่อง Mcford Channel นะครับแล้วก็เพจนะครับ Ford ป้ายแดง by Mac จัดให้นะครับแล้วก็สายด่วนนะ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับทักกันเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับมีโปรดีๆรอเพื่อนๆอยู่แน่นอนเอ่อก็จะสิ้นปีแล้วนะครับปีหน้านะครับราคา ก็จะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับก็ยังไงเพื่อนๆที่มีโครงการจะออกรถนะครับก็ลองดูนะครับลองทักกันเข้ามาดูออกปีนี้ทันใช้แน่นอนนะครับปีหน้าก็ค่อยว่ากันนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม